ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจจะขายพระหรือเช่าพระสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะเรียกจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จข้างยันนั่งไก่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ โดยเสด็จพระราชกุศลเปิดโรงเรียนนวม ราชานุสรณ์ นวมินทร์นะคะพี่ ปี15องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อ ท่านนองนะคะพี่วัดทรายขาวองค์นี้ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อ หลังยันนะคะพี่ปี40ถึงปี14นะคะ ธรรมวิตกะโก องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อไม่ทราบที่ล้อมเพชรนะคะองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นล็อกเก็ตสมเด็จย่าล้อมเพชรสวยนะคะหลังเข็มกลัดองค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพียร ต่อโคดยันนะคะ กฐิน 50นะคะ ต่อโค้ดวถ องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเพี้ยน ที่ระลึกทำบุญทอดกฐินวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีปี52องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพ่อขุนรามคำแหง มหาราช โปรดเกล้าให้สร้าง เฉลิมพระเกียรติพ่อขุนรามคำแหง มหาราช พุทธศักราช 2510 องค์นี้ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระประธานวัดโคกเมรุจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ระลึกเสด็จพระราชดำเนิน ทรงเททองหล่อพระประธานนะคะพี่ปี17องค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ มาพร้อมใบคาถานะคะ เป็นพระขุนแผนนะคะพี่พิมพ์ทรงพลเล็กรุ่นแรกยุทธหัตถี414รักสุพรรณสร้างสุพรรณสนับสนุนสุพรรณบุรีเกมนะคะพี่ปี49เดี๋ยวให้ดูพระนะคะ องค์นี้ขอที่200นะคะ มาพร้อมใบคาถานะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะอันนี้นะคะพี่เป็น อิน มหาเสน่ห์เมตตา มหานิยมนะคะอันนี้ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ ด้านหน้าฝั่งอะไรไม่รู้นะคะพี่ ด้านหลังฝังตะกรุด อันนี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระร่วง หลังรางปืนพระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่นะคะพี่องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จอนุสรณ์122ปีสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตารามปี37องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระ ผงเคลือบ พระศิวลีนะคะพี่วัดพระยาการาม จังหวัดอยุธยา ปี52องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เจ้าสัวพันล้านนะผงพิธีปลุกเสกวัด เวลุราชินนะคะพี่กรุงเทพปี36องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น พระผงเนื้อดำรูปเหมือน ขุนพันขมังเวทปลุกเสก19พิธีมหามงคลณสันพันธรักษ์ราชเดช อันนี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดรุ่น101ปีอาจารย์ทิม องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จพระไพรีพินาศวัดบวรนิเวศวิหารปี34ปิดทองนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงพระเจ้าสัวรุ่น ขุมทรัพย์เจ้าสัว พิธีใหญ่วัดห้วยจระเข้ เป็นเนื้อผงมงคล9ผสม ดินขุยปูนะคะ โรยตะไบทอง ชนวนนำเลิก ปี56องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จสมอ9หลวงพ่อกวยวัดหนองตาแก้วนะคะพี่จังหวัดสุพรรณบุรีที่ระลึกงานปิดทองฝังลูกนิมิต องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระของขวัญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดรุ่นอภิมหาเศรษฐีมหาบารมี เงินทองมั่นคงลาภผลพูนทวีองค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญกิตติคุโน 82 พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะปี 53 องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 250 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่พรหมาเขมจาโรรุ่นฉลองอายุ 96 ปี สำนักวิปัสสนาสวนหินผา นางคอย จังหวัดอุบลราชธานีนะคะพี่ปี 37 องค์นี้ขอที่ 350 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงมหามงคล หลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรวราราม วรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรา องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 300 นะคะ สวยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุก6 โมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ